สวัสดีพี่น้องมาส่งบักเงาะแม่สุภาพแล้วมากินข้าว
อ๋อ
เอาค่าส่งกินข้าว เพิ่นเหมาแล้วล่ะ จะเอาค่าส่ง
พี่น้อง บ่เคยได้กิน บ่เคยได้อยากจั่งใด บ่คือสิหิวแฮงเป็นตาเล็บ
แซ่บอีหลี แม่ไหนมีข้าวปุ้นนะ
เออ ข้าวปุ้นก็มีอยู่ติ้วหนึ่งอยู่หั่นนี่
เอาบ่
เอามาใส่หน่อย
เออ ติ้วหนึ่ง แม่กินติ้วเดียวหนึ่ง เจ้าเอามาเอาส่งมาให้เล่าเลย
โพด โพด
หิวข้าว
พี่น้อง ปานว่าบ่เคยได้อยู่ได้กิน จักว่าหิวมาแต่ไส จักว่าอยากมาแต่ไส โอ้ย
แค่ตัวเบาหวานบ่ขึ้น
เออ เงือดหลาย ขายแต่ของหลายก็ได้ บัดนี้เพิ่นเอาบักเงาะ อันทุเรียนมาส่งนี่ เห็นบ่นี่
ทุเรียนเด้อบักเงาะ
โอ้ โอ้ บักทุเรียน บักเงาะ อันนี้อันลูกสาว LED เหมา ไปเหมาให้แม่สุภาพ เพิ่นก็เลยเอามาส่ง มาส่งแม่สุภาพ แม่สุภาพก็กินไปหกเจ็ดหน่วยแล้วล่ะ เซาแล้ว เซาหยำแล้ว
กินพอเบาหวานลงแล้ว
เอา ขอบคุณผู้เอามาให้เด้อ ลูกสาว LED ก็ได้ ที่ว่าซื้อมาให้คุณแม่สุภาพได้อยู่ได้กิน แล้วก็แม่ก็อวยพรให้ ให้ลูกให้เต้าอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย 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 ให้กินบ่บกจกบ่เบิดเด้อลูกเด้อ ที่ซอยผู้นั้นผู้นี้ เงินทองบ่ว่าสิเป็นข้าวของ ทุกสิ่งอย่างให้แม่ให้ผู้ลูกวงเฮาได้อยู่ได้กินก็ถือว่า ขอบพระคุณเหลือล้นเด้อค่ะ
จกเท่าใดก็ให้เพิ่มไปพู้น
ค่ะ ให้กินบ่บกจกบ่เบิด รวยแล้วก็ให้รวยหลายกว่าเก่าเด้ออีหล่าเด้อ FC ตัวยงต้นบ่ธรรมดาเด้ น้อง LED
จะแม่นผู้ใดกินข้าวปุ้น โอ้ย เบิดแล้ว
ลูกสาว
ฮะ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว
มันเบิดแล้วข้าวปุ้นน่ะ
เอา ให้เรากินอีกรอบสอง
ให้เรากินมันแซ่บเนาะ
มันเฮ็ดใส่แม่งมากินเอาล่ะ
แม่
ฮะ
ท่านคุณไงแม่เขาเป็นสองเฮาท่านคุณยังไง
ฮะ คุณหยัง
คุณหยัง
คุณสแต็ก
ก็มาส่องแม่สุภาพท่านคุณได้นี่
จับ จับ จับ
อันหมู่บ้านบ่มากินอ่อมกบ
แม่
แซ่บแซ่บ
ยายจะกินกบปะ
อ่อมกบ ฟักแหลกๆเด้ บ่เฮ็ดเป็นตอนเด้ แม่สุภาพ
มันขึ้นผัดเผ็ดอยู่มันขึ้น
อ่อมกบไว้ ใส่ผักนางเลิศ ใส่ผักใส่ ใส่ผักอ่อมแซ่บ เอ้ย ใส่บักเขือ ใส่บักแข้ง มันก็แซ่บ ใส่ข้าวคั่ว แซ่บหลาย
แม่เห็นหลายบ่เนี่ย
ห่วย ว่ามันเติบหนึ่งหมดแล้ว
เดี๋ยวมันเหลือหลายบ่
บ่ เจ้า
แม่หยังกินแล้วสิห่ออีกติ
แซ่บไหม
ปาด พี่น้องเบิ่งดู คุณสแต็กอีหลีว่ะ กินแล้วถามเฮาอีกว่า หลายบ่นี่พะนะ คันหลายก็สิขอ สิแม่นสิอยากห่อจั่งใดบุ ปาด โพด
หนึ่งแซ่บ สอง หนึ่งแซ่บ สอง โอกาสที่ได้กินฝีมือแม่นี่ยาก ก็เลยอยากห่อ
บ่ยาก บ่ยากอีหลี
ก็เลยอยากห่อ แม่เราเจ้าของอยู่นำซุมื้อ
บ่ เราเอิ้นกินตลอด เจ้ามาโลด มาที่ล่ะ
ยังซ้ำบ้านซ้อมบ่ยากไปเมียอยู่แหงเป็นผู้เดียวตลอดเลย
ต้องได้เว้านี่ยาว แซ่บอีหลีเนาะ คอนเฟิร์มเลย
แซ่บเบิดซุอย่างค่ะพี่น้อง ว่าแต่แม่สุภาพได้เฮ็ด คิดอยากหยังก็เฮ็ดกินล่ะค่ะพี่น้อง วันนี้แม่ใหญ่ป่วงจักว่าลาวมาแต่ไส ลาวคิดพ้อคือใดบุ บ่ค่อยได้มากินจักเทื่อดอกพี่น้อง ก็บ่ว่าลาวดอก ให้ลาวกินซะ กินแซ่บๆ ลาวก็สิได้มีกำลังวังชาให้อยู่รอดปลอดภัย หาเงินหาทองอยู่นำกันไปซั่นล่ะ บ่เป็นหยังดอก ก็ขอบคุณที่ว่ามีโอกาสได้มาเยี่ยมมายาม ได้มากินนำ
โอ้ย ก็เลยจะไปกินนั่นก๋วยเตี๋ยวพ่อใหญ่พดบ่ได้เด้บัดนี้
โพดดอกนี่สองจานสวด โอ้
เนาะ
ย
เออ
ก็จะไปแวะเราอยู่กินฮอดเรา นั่นแหละ ตามทางมากินแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวเรา
มื้ออื่นว่าสิแกงอันนั้น มีสายบัวบ่ ยายป่วง มีสายบัวบ่ ตลาดมีบ่ มีเด้เนาะ
ป่วงบ่ไปย่าน
นางย่าน
ไปซื้อ เอฟซีเพิ่นว่าให้แกงส้มสายบัวให้เบิ่งแหน่พะนะ แกงส้มสายบัวนี่ก็สุดยอดเลยเด้
มาเด้อ คันอยากกินนะ
คุณแม่สุภาพแกงนี่อร่อยเลยจ้ะ ไม่เปรี้ยวเกินไป พอดีค่ะ ไม่เปรี้ยวเกิน อร่อยจ้ะ
แซ่บพี่น้อง
ค่ะ
เป็นน้ำยาข้าวปุ้นก็ได้
แม่น
แซ่บเลย
มันสิแซ่บกว่าแกงเขียวหวาน เห็นบ่เจ้าแกงเขียวหวานสุเทียของแม่ใหญ่นุ่ย
ง่ายอยู่
มันสิอีกแบบหนึ่งเนาะ
คนละอย่าง แต่ว่ามันจะไม่ได้รสชาตินี้นะ ที่ว่าแกงเขียวหวานนะ
เพิ่นเฮ็ดหม้อใหญ่แล้วมันบ่พอเครื่อง
ใช่ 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 แซ่บหลายพี่น้อง
<laughs>
วันนี้คั่นส้มผัก นี่คั่นส้มผักแป้น แล้วก็คั่นบางหัน ส้มผักแป้น นี่จะได้กิน นี่ก็คนนะคะ นี่ก็คน
เบิดบ่นี่ เบิดบ่นี่
อันเนี้ย
เบิดบ่นี่
เบิดตัว
เอากินให้เบิดตัว กิน
สมว่า สมแป้นห่อเมื่อบ่ เอาบ่
สมผักวัฒนะปานใดท้องบ่ดี
ท้องบ่ดี โอ้
แล้วแกงนี่เอาบ่ แล้วสิห่อใส่ถุงให้
มีบ่
แม่
โพดโพอีหลีอะ กินแล้วสิห่ออีกเด้อพี่น้อง ยายป่วงบ่ธรรมดา
บ่ป่วงกินข้าวเจ้าแม่อยู่บ้าน บ่หุงข้าวเจ้า บ่หุงข้าวเหนียว
โอ้ย เสียหอยมื้อแลงมันก็สิบูดเท่านั้นแหละ นี่ก็เที่ยงบ่ายแล้ว บ่าย
เข้าตู้ไว้เนาะ
มีตู้เย็นอยู่บ่
มี
นี่ป้า สมัยใหญ่สำมะโนครัวมันอยู่บ้านแพงเลยตัวสั่น นี่
ไปเบิ่งเงินหม่องป่วงอยู่แน่
นี่
ของเต็มปันเฮียนเจ้าของเอาโลด
นี่ขนมาวัน เช่าเดือนเท่าไหร่ มื้อเท่าไหร่
เดือนละ 800
โอ้ย
ผู้ใดอยู่นำอะ ผู้เดียว
ผู้เดียว แม่ นั่นน่ะก็บอกเขาเมือบ้านแม่
เนี่ย เอาเมือจังได๋ เมือมันบ่มีแนวเฮ็ด ข่อยไล่มันเมือหลายเทื่อแล้ว
ยามมื้อแลงแหม อย่าให้ป่วงอยู่ผู้เดียวหลาย
โอ้ สิไปอยู่พุ้น เดี๋ยวสิบอกไล่ไปหาเจ้าดอกซั่น ข่อยไล่มันเมือบ้านหลายเทื่อแล้ว มันว่ามันบ่มีหม่องไป
ให้มันไปตดใส่เลย มันก็แล้วดอก
คักอยู่ดอก อันคำได้เว้านั่น
บัดนี้ข่อยสิไล่มันไปพุ้นดอก สิไล่
คักอยู่ดอก อันคำได้เว้านั่น
สิไล่ไปหาเจ้าดอกซั่น
คักอยู่ดอก
หาแม่ยายปวงพุ้นแหละเนาะ แม่ยายปวงมีหมู่เนาะ
คำได้เว้านั่น
เอ้า ก็สิบ่ดีอยู่อะ ไปอยู่พุ้นได้เช่าบ้านเด้ แต่ว่าไปอยู่นำเจ้าอาจจะบ่ได้เช่า
บ่ได้เช่าเนาะ
ไปบ่ตุ้ย
<laughs> บ่แม่ ผมคิดฮอดแม่
ข้างล่างขึ้นข้างบนก็ได้
ผมคิดฮอดแม่
โอ้
บ่เป็นหยังดอก
เอาสั่นบ่ โอ้โห
ฟ้าวกินฟ้าวไป บักเงาะเต็มท้ายรถอยู่ ฟ้าวไป
เอาบักเงาะไปผู้ใดบ้างหั่น
เจ๊ เขาว่าเขาสั่ง เขาเจ้าสั่งไว้
เจ๊ว่า
เจ๊ลำพันธ์ เขาเจ้าสั่งไว้อยู่ ตอนนี้แม่กินบ่เบิดดอก 4 โล
เราคือสิฮู้
ป๊าด ท่านขุนอีหลีตัว
ผมจะ
เอ้ย ยาย เจ้าแซ่บหรือเจ้าหิวนี่ เจ้าพะโล้ใส่แม่ข่อยบ่ หรือว่าเจ้า
มันแซ่บอีหลี
เนาะ ข่อยก็เบิดเนาะเจ้านี่น่ะ ข่อยกินเนาะเจ้านี่น่ะ <laughs> แม่เบิ่งแหน่แม่ พอเฮ็ดให้กินได้เบิ่งแหน่
เออ กินเบิดกินเสี้ยง
แซ่บอีหลี
สิได้เฮ็ดให้กินเนาะ
โอ้ย มาส่งบักเงาะ แถมได้กินข้าว แถมมาออกคลิปอีก
เอาแม่ว่าคิวที่แม่บ้านไปดำนาเตะ
บ่
โอ้ย
เมือเลย
เมือเลย เมือเลย เมือเลย เขานั่ง กลับบ้านเลย
เด้
ให้กลับบ้านเลย
เอาฝากแม่ ฝากคลิปเจ้าของแม่
จะไปหาพยาบาลอยู่
คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะซั่น
คลิปนี้ล่ะจะต่อกันนี่แหม
หาเทื่อเขานอนเด้
เพิ่นนอนอยู่ เพิ่นนอนอยู่ ตอนนี้เพิ่นนอน
จะไปนอนหยังกระดอกกระเดีย
เอาเพิ่นหา เพิ่นเพิ่งมาได้ มาเวียกเด้
มา ว่าแม่นไปจวดบ่
พยาบาล ลูกจ้างมา ลูกจ้างพนักลูกบ้านมาแจ้งความกันสิได้ว่านี่
เอาเจ้าฝากคลิปนี้ก่อนเนาะ มันนั่นน่ะ
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้
มาพี่น้อง โอ้ย กินข้าวคำใหญ่อยากอายให้ แต่ว่าอายยังกระดอกกระเดีย
โอ้ย อายป่ะจ๊ะ
แต่ว่าคำตาเหลียกนะ เอาพี่น้อง คลิปนี้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวยายปวงฝากแล่นหาขายบักเงาะก็มันสิบ่ขาด ขอบคุณสำหรับข้าวอาหารกับข้าวอีแม่ แกงเผ็ดก็ติ
แกงเผ็ดไก่ใส่บักเขือ
แม่น แกงเผ็ดไก่ใส่บักเขือ ตอนกินนัวนัวนัว แต่ว่าเผ็ด เผ็ดตำหลังพี่น้อง แซ่บๆ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ขอบคุณจ้า